สวัสดีครับ มา เรามาถึง อี พี ที่สามกันแล้ว อี พี ที่สามเราก็จะพูดถึงเรื่องเดี๋ยวนะ เรียกพูดถึงเรื่องการกันน้ำ การกันน้ำซะก่อน การกันน้ำก็ต้องเอาน้ำมา การกันน้ำ ของผ้า สารเคลือบต่างๆ ทำไมมันมีไว้ทำอะไร ทำไมมันถึงต้องมี แล้วจะเป็นผ้าอย่างเดียวได้ไหม นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยกัน อี พี นี้ กันก่อน เอาอะไรกันดี เอาอะไรกันก่อนดี เอาตัวกันน้ำก่อน ตัวกันน้ำ นะครับ ตัวกันน้ำ เอ่อ โดยปกติการเคลือบกันน้ำจะมีการเคลือบกันน้ำหลายแบบหลายวิธี นะครับ ที่สำคัญเลย ถ้ากันน้ำได้ดีต้องเป็นพวกเขาเรียกว่า coating เคลือบผิวนะครับ เคลือบผิวก็มีหลายอย่าง เคลือบผิว พี ยู เคลือบซิลซิลิโคนนะครับ อะไรอีกอะเดี๋ยวไปเอาซิลิโคนให้ดู ตัวนี้เคลือบซิลิโคน ก็ นะครับ ดูผิวผิวด้านนอกก่อนก่อน โดยโดยโดยส่วนใหญ่แล้วผิวด้านนอกเนี่ย อันนี้ด้านนอกด้านนอกใต้ด้านนอกผ้า มันจะต้องมีสารที่เขาเรียกว่าสาร waterproof เรียกกันหลายอย่างนะ สาร ใบบัวบ้าง ภาษาไทยก็สารใบบัว น้ำสารน้ำกลิ้งบ้าง ไฮโดรโบริกบ้าง แต่ที่สำคัญที่เขาเรียกกันในในกับผ้าพวกนี้เขาจะเรียกสาร waterproof นะครับ waterproof ไม่ใช่สารกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนนะ waterproof มีอายุของมัน มีอายุไม่ใช่ว่ามันจะเสื่อมนะครับ มีอายุของมันว่า waterproof เนี่ยมันจะกลิ้งได้กี่ชั่วโมงดีกว่า ฮะกลิ้งได้กี่ชั่วโมง waterproof เป็นไง เอาดูก่อน อ่านี่ waterproof เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าสารน้ำกลิ้ง มากลิ้งกลิ้งแค่นี้ใช้ว่ากันน้ำนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ไม่กันนะ อย่าอย่าอย่าหลงอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ มากลิ้งกลิ้งเออทดสอบโอ้ยกันน้ำนะครับ ไม่รั่วไม่ใช่ครับ waterproof มีอายุของมัน นะครับ ว่ากันน้ำได้กี่ชั่วโมง มันโดนน้ำมากๆ โดนน้ำหลักกี่ชั่วโมงมันถึงจะหาย แต่ที่สำคัญคือมันไม่ใช่หายไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะกลับมาเยี่ยมใหม่ เมื่อมันแห้งแล้ว นะครับ อันนี้คือ waterproof นี่กลิ้ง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  waterproof ดีไม่ดีต้องดูการกลิ้ง waterproof ดีต้องดูเกาะเป็นเม็ด นะเห็นไหมครับ มันมีมี waterproof หลายเกรดนะครับ บอกไว้ก่อน waterproof ดี waterproof ไม่ดียังไง ทำไมนะครับ อ่า นี่เป็นเม็ดเลยเห็นไหม เนี่ยคือ waterproof ที่ดีนะครับ ก็จะไหลแบบ ปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บ อ่ะก่อน ทิ้งไป เอ่อ ทุกตัวนะครับ มีเคลือบ waterproof หมด นะครับ แต่ว่ามันก็จะหายไปเมื่อโดนฝนต่อเนื่อง โดนฝนต่อเนื่องกันเท่าไหร่ กี่ชั่วโมงมันก็แล้วแต่เมื่อบางตัวชั่วโมงหนึ่งหายแล้ว น้ำไม่กิ้งแล้ว บางตัวสามชั่วโมงหายแล้ว บางตัวดีครับ อยู่ได้เป็นวัน นะครับ บี waterproof อย่างเดียว ย้ำนะครับ บี waterproof อย่างเดียวไม่สามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อนว่า ไม่สามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่กันน้ำดีๆก็จะเป็นพวกนี้ครับ พี ยู ซิลซิลิโคน นะครับ พวกเนี้ยจะกันจะเป็นการเทียบหน่วยมิลอย่างที่บอก ผ้ากันกี่มิล นู่นนี่นั่น นะครับ บางบางบางที่บอกว่าโอ้ยกันได้ ห้าพัน มิลเลย แต่ว่า บางที่กันได้หมื่นมิล บางที่กันได้ สองสามพัน มิล สามพัน มิลอะไรพวกเนี้ย เอ่อก็มันอยู่ที่การเคลือบตัวนี้ยิ่งเคลือบหนา ต้องบอกกันว่ายิ่งเคลือบหนายิ่งแพง นะครับ สามพัน มิลก็ยังแพงเลยครับ บอกไปก่อน นะครับ ราคาแพงที่บอกว่าไปขายถูกๆเคลือบ สามพัน มิลบอกได้เลยว่าเซโน ไม่ใช่นะครับ เพราะมันแพง การเคลือบหนายิ่งแพง ตัวนี้จะเป็น เคลือบมีหลายเกรดนะครับ บอกไว้ก่อนไม่ใช่มีเกรดเดียว การเคลือบดีเคลือบไม่ดี มีโรงงานต้องดูดีๆครับ บางโรงงานเคลือบมาแบบโอ้โห ไม่ดีอ่ะ ดูได้เลยว่ามันไม่ดี มันไม่ดียังไงมันแบบเหนียวๆบ้างอะไรบ้าง มันมันเคลือบไม่ดี แต่โรงงานไหนที่มาโอ้โหผิวจะ แนบสนิทเรียบดีนี่ก็ต้องคัดกันดู นะครับ ตัวนี้เป็น technical nylon เนาะที่เคลือบมา แต่เขาเคลือบนะครับ เห็นไหมครับ เทคนิคการเคลือบตัวนี้มันเคลือบแล้วมันระบายอากาศได้ เขามีวิธีเคลือบของเขาไม่รู้ทำยังไง เขาไม่ยอมบอก <laughs> อ่ะ สองมาโตต่อไป สองร้อยดีเนาะนะไป เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน ทีนึง การเคลือบ สองร้อยดี นะครับ ก็จะเป็นการเคลือบนี่เห็นไหมครับ Silver ยู วี ทำไมถึงเรียก Silver ยู วี บอกตรงๆว่ามันไม่ได้กัน ยู วี นะครับ การกันแดดเนี่ย ผมจะบอกได้ว่าผมจะบอกได้เลยว่ามัน เดี๋ยวผมจะคุยต่อไปว่าการกันแดด ผมไม่ได้นับเรื่องของการกันแดด ยังไงเคลือบผิวแล้วมันกันแดดได้ ผมนับเป็นเปอร์เซ็นต์ นับเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงผมนี่ ผมเอาเนี่ยไปส่องกับแดด ไปส่องกันเลยครับว่ามันทะลุได้กี่เปอร์เซ็นต์ เนาะเปอร์เซ็นต์เทียบยังไงมันก็มีหลายๆตัวที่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 เทียบกัน แต่ Silver ยู วี ตัวนี้เห็นไหมครับ มันแค่การเคลือบสี ที่เป็นสีเงินประหลอดลงไป นะครับ มันเลยเป็นโอ้กัน ยู วี ได้ จริงๆกัน ยู วี จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นเคลือบด้านนอก สะท้อน ยู วี ที่เขาบอกว่าสะท้อน ยู วี ตัวผ้าเนี่ยมันต้องเป็นเงาเงาเหลื่อมๆนั่นแหละคือการเคลือบ เคลือบสะท้อน นะครับ ส่วนบอกว่าอยากได้กัน ยู วี ดีๆ นี่ครับ เทคนิคอลไนลอนมันก็ไม่มีกัน ยู วี แต่มันกันแดดได้เท่าๆกับตัวเนี้ย เออ เห็นไหม มันได้เท่ากัน บางตัวเทคนิคอลไนลอนกันแดดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวก Coat Black อ่าเดี๋ยว Coat Black ให้ดู เนี่ย Coat Black เห็นไหมครับ มันไม่มีเคลือบ ยู วี เห็นไหมฮะ แต่ว่ามันกันแดดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย เห็นไหม มันไม่ต้องเป็น ยู วี แต่ว่าผ้าเขาจะเห็นไหมครับ คือผ้าเขาจะเคลือบ ยู วี ด้านนอก Coat Black นี่มันดี เห็นไหมครับ มันเป็นเหลื่อมๆ เงาๆ วับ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  มันสะท้อน ยู วี ที่จริง <laughs> มันก็ มันก็ไม่ได้นั้นหรอก ดูที่การเคลือบกันแดดด้านล่างมากกว่า ว่ามันกันได้ทึบแค่ไหนนะครับ ยิ่งทึบมาก ยิ่งกันพวกแสงพวกอะไรได้เยอะมาก นะครับ ต่างจากพวกนี่นี่พวก ที ซี ที ซี นี่โอ้ยกันได้น้อย ที ซี นี่ทะลุปุโป่งนะครับ เห็นแสง กันได้ทะลุปุโป่ง ที ซี เอามาพูดถึง canvas กัน ไปเก็บ เก็บออกไป มาพูดถึง canvas กันก่อน canvas กันมันกันน้ำยังไง canvas มันกันน้ำด้วย สาร waterproof อย่างเดียว มันก็พวกนี้มันเคลือบผิว มันเคลือบผิวก็คือมันฉีดแค่ด้านบนอย่างเดียวนะ ไอ้พวก waterproof แต่ไอ้พวก ที ซี พวก canvas เนี่ยเขาจุ่มไปทั้งผ้าเลย นะครับ จุ่มไปทั้งผ้าเลย แล้วก็ออกมา เป็นผ้าที่กันน้ำ ที่ช่างใช้อยู่พวก ที ซี Nordic พวก canvas ของ สปริงบาร์บ้าง canvas ของ Kodiak บ้าง ก็ทำจากวิธีนี้แหละครับ ใช้สาร waterproof ทำไมมันถึงกันน้ำได้ อย่างที่บอกนะครับ โดยโดย canvas เนี่ย ตัวนี้ผมทดสอบนะ แค่การขังน้ำนะ ตัว ที ซี เนี่ย ขังน้ำประมาณสองอาทิตย์ ไม่ซึม นะครับ ไม่ซึม ไม่ซึม นี่ปึ๊บ เห็นไหมครับ แต่ต่างจาก canvas อันนี้ canvas ผมยังไม่ได้เคลือบกันน้ำเห็นไหม canvas ตัวนี้ผมยังไม่ได้เคลือบกันน้ำ นะครับ เทออกไป วับ วับ ไปแล้วครับ ไปหาตัวที่ไม่กันน้ำ ฟ้าบ เห็นไหมครับ ตัวนี้เคลือบกันน้ำแล้ว ขังได้สองอาทิตย์ แต่ว่าอย่างที่บอกมันทนแรง pressure ได้เท่าไหร่ pressure คือแรงมิลนะ มันทนได้แค่ไหน โดยสเปคมันประมาณบอกว่าประมาณ สามร้อย สี่ร้อย มิลนะครับ เอ่อ โดนฝนหนักๆ บอกได้เลยว่าโดนฝนหนักๆ มันเป็นสเปรย์ ทั้ง canvas ทุกตัวเนี่ยนะครับ มันมันกันไม่ได้อย่างที่บอกว่ามันกันหน่วยมิลไม่ได้ ถ้าหน่วยมิลมันต้องเคลือบด้านหลังเนาะ ตัว canvas เนี่ยมันกันได้แค่นั้น เวลาฝนตกหนักๆเม็ดใหญ่ๆมันมากระทบปุ๊บ มันจะเป็นสเปรย์ที่ใต้ผ้า แต่เหมือนคนฉีดน้ำป๊อกกี้ใส่เราฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับนะ เพราะว่าผ้ามันกันแรงมิลไม่ได้เยอะ แต่ผ้ามันเย็นบอกไว้ก่อนทำไมมันถึงเย็นนะครับ มันอมน้ำนี่ไงครับ มันอมน้ำอยู่นะครับ โอ้ ความน้ำพอมันอมน้ำปุ๊บ มันระเหยออกมันก็จะเย็นทำให้รู้สึกเย็นสบาย มันต้องแลกกันเนาะลูกค้าที่เล่น canvas ต้องต้องเข้าใจ เขาจะเข้าใจว่า เออเฮ้ยมันกันฝนไม่ได้เขาก็ ไม่ออกกันนะแล้วก็แต่เขายอมแลกกับความเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนำมาขายแล้วครับกำลังกำลังเขาเรียกว่าทำทดลองทำวิจัยอยู่ <laughs> นะ ที ซี นี่มาแล้วครับนอร์ดิกมาแล้ว แต่ว่าโคดีแอคเนื้อผ้าโคดีแอคเนี่ยเดี๋ยวมาเนาะรอกันต่อไปนะครับ เพราะว่าคือยังไม่อยากทำออกมามาก เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเชื้อราเนาะเก็บรักษายากจริงๆ ต้องบอกกันว่าจะจะออกไม่ออกก็ต้องดู feedback ก่อนนะ ทีนี้ก็ลองดูนะครับว่าแบบไหนเนี่ย การเคลือบแบบไหนเหมาะสำหรับท่านอย่าไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างดีที่สุด อย่างโคดแบ็กกันแดดกันน้ำได้ดี แต่อยากได้สีนู้นสีนี้ไม่มีครับ มีแค่สองสีแค่นั้นเอง น้ำเงินขี้ม้าเนี่ยกลางๆมาเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ผ้าแต่ละชนิดไม่มีก็ลองเลือกดูเดี๋ยวผมจะ observe ให้ว่าท่านจากแจ้งสีมาก่อน เดี๋ยวผมจะหาวัสดุให้เนาะส่วนการกันน้ำไม่ต้องห่วงครับ กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปรับชมกัน อี พี ต่อไปกับการเลือกซื้อวิธีการสั่งซื้อสินค้าของ flysheet thai ขอบคุณครับ